สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสายฟ้าอัดบุ้ง เป็นประธานกลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าเพื่อจำหน่าย ประวัติความเป็นมาของกลุ่ม กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าเพื่อจำหน่าย ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2562 โดยการรวมตัวของคนในชุมชน มีสมาชิกแรกเข้า 5 คน เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้หลายครัวเรือนไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เนื่องจากรายจ่ายที่ต้องจ่ายในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้ว ยังมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายในด้านอื่นๆอีกมาก การเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานจึงเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ และสามารถสร้างรายได้ที่ดี และยังมีการลงทุนที่ไม่สูงมาก อีกทั้งเห็ดนางฟ้าภูฐานอยู่ในความต้องการของท้องตลาด มีราคาค่อนข้างสูง วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาคนเสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนสร้างอาชีพ และพัฒนาไปเป็นอาชีพหลักของครัวเรือนสมาชิก เพื่อพัฒนาสังคมก่อให้เกิดความสามัคคี การช่วยเหลือเอื้ออาทรต่อกัน ความร่วมมือร่วมใจ ความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน และความเท่าเทียมกันของสมาชิก สถานที่ทำงานนะคะ มีสถานที่ทำงานเป็นของตนเองก็คือ กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่าย มีสถานที่ตั้งนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 77 หมู่ 9 ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ และอีกสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ของกลุ่มสมาชิก ซึ่งมีโรงเรือนอยู่อีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือบ้านเลขที่ 130/3 นะคะ หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกเช่นเดียวกันนะคะ จะมีทั้งหมด 4 โรงเรือนด้วยกันนะคะ ในสมาชิก 5 ท่านนะคะสำหรับกลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ กำลังอยู่ระหว่างการประเมินเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชนประเภทกลุ่มองค์กรประจำปี 2564 นะคะ มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายได้มีการตกลงรับทราบระเบียบของกลุ่มและนำไปถือปฏิบัติ เช่น การดำเนินการของกลุ่มตามกำหนด มีการประชุมกลุ่ม เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีการแบ่งงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ในรอบปีที่ผ่านมา มีการดำเนินการของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายมีการ จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีกิจกรรมหลักๆก็คือ การหมักขี้เลื่อยนะคะ การทำก้อนเชื้อเห็ด การนึ่งก้อนเชื้อ การทำความสะอาดโรงเรือน และการ เปิดดอกเพื่อจำหน่ายดอก ของเห็ดนางฟ้าค่ะ การบริหารจัดการกลุ่มของกลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายนะคะ สมาชิกกลุ่มร่วมกันกำหนดระเบียบของกลุ่ม และมีระเบียบข้อตกลงโดยสมาชิกแต่ละคนรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การมีส่วนร่วมของสมาชิกในการดำเนินการกิจกรรมของกลุ่ม กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายได้กำหนดหน้าที่ให้ตรงกับความสามารถของสมาชิกในกลุ่ม เพื่อสร้างงานให้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือนะคะ สมาชิกเนี่ยมีทั้งหมด 5 ท่านนะคะ เราก็ ในช่วงของการผลิตก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเราก็จะมาช่วยกันทำนะคะ ส่วนในช่วงการเปิดดอกนะคะ แล้วก็การจำหน่าย นะคะ เราก็จะให้สมาชิกที่มี ที่มีความรู้ด้านการตลาดนะคะ เข้ามาอยู่ใน ฝ่ายจำหน่ายสินค้าเพื่อรับออเดอร์และส่งออเดอร์ของเห็ดนางฟ้าภูฐานให้ครบตาม ที่ มีออเดอร์เข้ามานะคะ เราจะรวบรวม ดอกเห็ดนางฟ้าที่มีทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จะนำมาจำหน่ายในการรวมกลุ่มการจำหน่ายนะคะ การเป็นสมาชิกกลุ่มของคนในชุมชนนะคะ กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายมีสมาชิกกลุ่มเป็นคนในชุมชนบ้านใหม่เจริญพร หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก อำเภอเนินปราง จังหวัดพิษณุโลกทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งเราจะขยายความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้าให้กับคนในชุมชนได้รับรู้รับทราบก่อน แล้วก็ ถึงจะนำความรู้ที่ได้ออกไปเผยแพร่ ในชุมชนภายนอกอีกต่อไปนะคะ การได้รับการฝึกอบรม การเพิ่มพูนทักษะประสบการณ์ของคณะกรรมการและสมาชิกนะคะ กลุ่ม ส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าเพื่อจำหน่ายนะคะ ได้มีการจัดฝึกอบรม แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านโรงเรือนนะคะ หรือว่าตัวของผลิตภัณฑ์เองนะคะ ไม่ว่าการจะเกิดราเขียวหรือว่าแมลงปีกแข็งที่เข้ามารบกวน ตัวสินค้าของเราในโรงเรือน เราก็จะหาความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกอื่นๆที่ทำเห็ดนางฟ้าด้วยกันค่ะ ผลการดำเนินงานของกลุ่ม เพาะเห็ดนางฟ้าเพื่อภูฐานเพื่อจำหน่าย ในการสนับสนุนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ในหมู่บ้าน เช่น กลุ่มส่งเสร ริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายได้มีกิจกรรมให้กับคนในชุมชน เช่นการช่วยส่งเสริมผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ก็คือถ่ายทอดความรู้ เกี่ยวกับการเพาะเห็ดนางฟ้าให้กับ ผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถเพาะเห็ดกินเองได้ ถ้าเหลือก็นำไปจำหน่ายให้กับคนในชุมชนได้เช่นกันนะคะ ดำเนินกิจกรรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนที่เป็นรูปธรรมชัดเจน กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่ายได้ให้การสนับสนุนชุมชน เพื่อสร้างความเข้มแข็ง เช่น สนับสนุนการดำเนิน ชีวิตในแบบเศรษฐกิจพอเพียง การสนับสนุนแก่ผู้ด้อยโอกาส ครัวเรือนยากจน ส่งเสริมการใช้และผลิตปุ๋ยชีวภาพ สนับสนุนด้านการกีฬาให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน บทบาทภารกิจในการสนับสนุนกิจกรรมสามสร้าง กลุ่มส่งเสริมการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานเพื่อจำหน่าย ได้ให้ความสำคัญ ในกิจกรรมความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม